คุณผู้ชมคะ หลายคนบอกว่าตอนนี้ใช้รถใช้ถนนรู้สึกอุ่นใจ เพราะว่ามีด่านเยอะเหลือเกิน ไปกันที่หาดใหญ่สงขลาค่ะ เขาตั้งด่านค่ะ แต่ว่าประชาชนเนี่ยกังวลตกลงเป็นด่านอะไรกันแน่ บางคนคือถึงขั้นแบบว่าไม่กล้าที่จะผ่านไปทางด่านเลยทีเดียวค่ะ
เขาเห็นแล้วเขาตกใจ
โอ้โฮ
ไม่ต้องตกใจมา
ครับ
โอ้ เป็นผมผมก็ตกใจมากันเยอะนี่ทั้งสถานีเลยเปล่าครับเนี่ย
มา ค่ะ ก็บางทีออกจากบ้านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้พกใบขับขี่มาไง
<chuckles> อ๋
หรือว่าหมวก
อ๋อ
อ
กันน็อกไม่ครบแบบคันนี้เนี่ยค่ะ จริงๆ คือต้องใส่ให้ครบนะคะ ก็เลยกลัวตำรวจเห็นด่านไกลๆ ตำรวจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ถึงขั้นกวักมาเลยนะคะ มามาเพราะว่าหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งด่านแบบนี้ ตรวจอะไรหรือเปล่า แต่ตำรวจบอกนะคะ ไม่ได้มีอะไร เป็นการตั้งด่านเพื่อแจกของขวัญปีใหม่ของสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นกิจกรรมการแจกสิ่งของให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณวงเวียนน้ำพุเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ มีทั้งขนมคุกกี้แล้วก็ลูกอม ไปจนถึงเสื้อกันฝน เพราะว่าช่วงนี้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกชุกค่ะ
เขาเห็นแล้วเขาตกใจ
เรือให้เลยนะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ หลังจากมอบของขวัญให้แล้วก็จะมีการอวยพรปีใหม่ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย พร้อมกับให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่า จะทำหน้าที่ดูแลการจราจรให้ดีที่สุด แต่ว่าขอนิดเดียว
ครับ
อย่าเมาแล้วไปขับรถ
อืม
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ
จรสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่นะครับ ขออวยพรให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขับขี่ปลอดภัย และเราจะดูแลการจราจรให้ดีที่สุดนะครับ รบกวนนิดนึง ถ้าเกิดท่านเมาก็อย่าขับรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยท่านเองและก็ผู้อื่นนะครับ ก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทุกคนครับผม ขอบคุณครับ
เสื้อกันฝนนี่ได้ใช้ทันทีนะ
ครับแจกปุ๊บใช้ปั๊บ
ฝนตกลงมาเลยนะคะ ฝนตกลงมาพอดีเลยนะคะ สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ทันจะสัมภาษณ์เสร็จด้วยซ้ำ
ครับ
ฝนตกลงมาเลย ตำรวจก็อาจจะต้องใส่ด้วยหรือเปล่านะคะ
อ่าถ้าเกิดว่าชูเสื้อกันฝนผมว่าน่าจะมีคนแวะอีกเยอะ <chuckles> นะ เพราะว่าขับรถออกมาปุ๊บ อุ๊ย กำลังอยากได้พอดีเลยนะครับ
เออ